ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่า ผู้คนอดอยากมีมากหนักหนา สงสารบรรดาเด็กตาดำๆในโลกนี้ยังมีคนที่จนยากแสนลำบาก อัตคัดและขัดสน อย่ากินทิ้งกินขว้างตามใจตน สงสารคนอื่นที่ไม่มีกิน สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กนักเรียนของครูเรวันที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับการเรียนการสอนแบบออนไลน์อีกแล้วนะคะ กับสาระการเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กนะคะ กับหน่วยการเรียนรู้เรื่องข้าวมหัศจรรย์ จะเป็นอย่างไรเรามาทำกิจกรรมอารมณ์ดี กันก่อนดีไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยกับเพลงนี้ มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดี กับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำ อำอำอำเพลงนี้นักเรียนร้องได้ใช่ไหมคะ เราเคยร้องที่โรงเรียนก่อน รับประทานอาหารกลางวันใช่ไหมคะ มีอีกเพลงหนึ่งค่ะ เพลงเกี่ยวกับ หมู่ชาวนา เกี่ยวกับชาวนา นะคะ ชาวนาคือกระดูกสันหลังของพวกเรา เรามาช่วยกันร้องเพลงนี้พร้อมกันนะ ถ้าใครร้องยังไม่ได้เดี๋ยวร้องตามครูได้นะคะ 3 2 1 หมู่ชาวนาพากันไถนา หว่านต้นข้าวเขียวเต็มทุ่งนา หมู่ชาวนาพากันดำนา หว่านต้นข้าวขึ้นเขียวขจี ทับเนืองนอง อยู่เต็มทุ่งนา หมู่ชาวนาพากันทำนา ได้ข้าวมาขายเป็นเงินทอง ร้องได้ไหมคะ อย่างนี้เด็กๆคงจะคุ้นเคยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวถ้าใครร้องไม่ได้ก็ มา ร้องอีกรอบก็ได้นะคะ ตอนนี้พบกับหน่วยการเรียนของเราเลยนะคะ ข้าวมหัศจรรย์ จะเป็นอย่างไร หน่วยข้าวมหัศจรรย์นะคะ นักเรียนรู้จัก ต้นข้าวรวงข้าว ก่อนที่จะเป็นรวงข้าวเรามาดูขั้นตอนการปลูกนะคะ ไปกันเลยค่ะ สัปดาห์ที่ 28 สาระการเรียนรู้ที่ 3 ธรรมชาติรอบตัวเด็กนะคะ ชนิดของข้าวนะคะ ลักษณะของต้นข้าวจะเป็นอย่างไร ขั้นตอนการปลูกข้าว อาหารที่ทำมาจากข้าวมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลย อันนี้คือข้าวอะไรคะลูก ข้าวเปลือกนั่นเองนะคะ บ้านสำหรับใครที่ทำนาก็จะรู้จักดีนะคะว่า ข้าวเปลือกนะคะ ผิวของมันก็จะหยาบๆไกลคันๆนะถ้านักเรียนไปจับมันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นข้าวเปลือกอันนี้เอามาจากต้นข้าวนะคะ แล้วเราก็นำไปสีที่โรงสีข้าว แล้วก็เราก็จะได้เม็ดข้าวสารมานะคะนี่เขาเรียกว่าข้าวเปลือก ซึ่งครูก็จะให้นักเรียนทำกิจกรรมวันนี้ด้วยนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าข้าวอะไรเอ่ย ข้าวสารนั่นเอง ข้าวสารคือข้าวที่ยังไม่ได้หุงยังไม่ได้นึ่ง นะคะอันนี้เป็นข้าวสารข้าวเจ้า ข้าวเจ้านี้ก็ ต้องเอาไป ก่อนที่จะหุงนะเราต้องเอาไปหุงนะคะ เราก่อนที่หุงเราต้องไปล้าง สักสองน้ำก่อนนะคะ เพื่อฝุ่นอะไรมันก็จะหลุดออกแล้วก็ถึงได้นำไปหุงได้สำหรับข้าวสาร อันนี้ข้าวสารเจ้านะคะ ถ้าเป็นข้าวเหนียวนึ่ง ถ้าเป็นข้าวสารเหนียว สีมันจะขาวกว่านี้นะคะ นักเรียนคะ จะสีขาวมากเลย แล้วก็ต้องไปแช่คืนหนึ่งแล้วก็ ตื่นเช้ามาเราก็จะมานึ่งกันใช่ไหมถ้าคนบ้านเราเนาะ คนท้องถิ่นบ้านเราก็จะกินข้าวเหนียวนึ่ง ก็จะต้องล้างข้าวที่แช่นะเอาไปนึ่ง ให้สุกแล้วก็ถึงจะมาปั้นกินได้ใช่ไหมคะ ข้าวก็มีประโยชน์มากเลยนะคะ ไปกันเลยต่ออันนี้ไงข้าวเหนียวที่คุณครูบอกเมื่อกี้นะคะข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวที่คุณครูบอกเมื่อกี้วิธีก็คือเอาไปแช่ ทั้งคืน ตอนหัวค่ำเราก็ต้องแช่ข้าวสารก่อน ตื่นเช้ามาเราก็จะต้องล้างข้าวสัก3-4น้ำแล้วก็เอาไปหวดแล้วก็เอาไปนึ่ง อันนี้ข้าวเหนียวท้องถิ่นบ้านเรานะทางภาคเหนือเราจะกินข้าวเหนียวนึ่งนึ่งให้สุกนะคะ แล้วก็มาใส่กระติกข้าวแบบนี้ กล่องข้าว อันนี้เขาเรียกว่ากล่องข้าวนะทำมาจากไม้ไผ่สานนะคะ แล้วก็ถือก็ถ้าไม่มี กระติกกล่องข้าวแบบนี้ สมัยก่อนครูเป็นเด็กก็จะใช้แบบนี้นะคะพ่อแม่ของครูก็จะให้ ใส่กล่องข้าวแบบนี้ สมัยนี้จะเป็นกระติกข้าว เพราะว่าเก็บความร้อนได้นานทั้งวันค่ะ ไปกันเลยค่ะอันนี้ข้าวเหนียวนะคะ ต่อไปข้าวสวยนะคะ อันนี้นักเรียนกินทุกครั้งที่โรงเรียนของเราใช่ไหมคะ อยู่ที่บ้านใครทานข้าวสวยมั่งคะ อ๋อบางบ้านก็ทานบางบ้านก็ไม่ได้ทานบ้านครูนี่ไม่ทานเลยค่ะนักเรียนคะ ที่จริงข้าวสวยนี่ดีมีประโยชน์ทายสบายท้อง นะทานข้าวเหนียวก็จะท้องผูกนิดหนึ่งนะคะ ข้าวสวยนี่เหมาะสำหรับ ทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะผู้สูงอายุ คนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยต้องทานข้าวสวยนะคะ เพราะว่าน้ำไม่ค่อยหวาน รสชาติไม่ค่อยหวาน ส่วนข้าวเหนียวนึ่งเนี่ยจะมีรสชาติหวาน นะคะ ใครที่เป็นเบาหวานเนี่ยเขาจะนิยมทานข้าวสวยแบบนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้ที่เรียนเคยกินเนาะ อยู่ในจานสีอะไรคะลูก สีขาวนะคะ กินกับอาหารนะคะ ข้าวก็อยู่หมู่ที่2นะคะ คาร์โบไฮเดรตนั่นเองคือให้พลังงาน นะคะ ต้านอนุมูลอิสระ ด้วยนะคะข้าวมีประโยชน์มากเลยนะคะไปต่อค่ะ ลักษณะของต้นข้าว เราจะไปพูดถึงลักษณะของต้นข้าวกันนะคะ นักเรียนรู้จักแล้วใช่ไหมคะต้นข้าวมีรูปร่างลักษณะเป็นอย่างไร ไปกันเลย นะคะ ต้นลักษณะของต้นข้าวที่คุณครูก็จะมีใบงานประกอบนักเรียนก็ไปเรียนรู้ในใบงานนะคะขั้นตอนการปลูกข้าวกันเลยนะคะนี่ไง การไถนาการเตรียมดินนะคะก็สมัยนี้ก็จะเป็นรถไถ หรือรถอีแตนนะคะหน้าตาแบบนี้นะคะ สมัยก่อนครูเป็นเด็กเนี่ยครูจำความได้พ่อครูเลยวันไถนาใช้ควายไถนาค่ะนักเรียนคะ ใช้ควายไถนา ใช้คนถือคันไถ และใช้ควายเป็นนำไถไปนะคะคันไถไปไถนาให้ร่วนให้ดินร่วนซุยนะคะเพื่อที่จะเหมาะในการปลูกข้าวได้สมัยนี้ใช้รถอีแตนใช้รถไถ ใช้รถไถดินให้ร่วน ใช้รถ ไถดินให้ร่วนซุยนะคะเพื่อที่จะได้เพาะปลูกได้ง่ายสมัยก่อนนี้นะคะใช้รถควายไถนานะคะไม่ได้ใช้รถแบบนี้นะคะใช้รถแบบนี้ต้องเติมน้ำมันนะคะนักเรียนต้องเสียเงินนะคะสมัยก่อนไม่ได้เสียเงินเลย แค่ใช้ควายไถนาเราก็ประหยัดเยอะเลยนะคะ ไปต่อเลยค่ะ หว่านข้าวพอไถนาเสร็จแล้วเราก็หว่านข้าวการเตรียมต้นข้าวต้นกล้า เราก็ต้องเอาเมล็ดข้าวเปลือกที่ครูให้ดูภาพครั้งแรกนะคะเมล็ดข้าวเปลือก นำไปแช่3 คืน พอเพาะเพื่อที่จะเตรียมมาหว่าน นะคะเราแช่น้ำ3 คืน แล้วก็ในถังนะคะเสร็จแล้วเราก็ตักมาหว่านดินที่เราไถเตรียมไว้ เราก็มาหว่านทั่วบริเวณนาทุ่งนาของเราให้ทั่ว นะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นกล้ากันเลยดีไหมคะ นี่ไหม นี่ไงพอเป็นต้นกล้าเสร็จแล้วเราก็ ถอนมาแล้วก็มาตัดปลายมันแล้วก็ เอามาปลูกเห็นไหมคะ น้ำในทุ่งนานี่ก็ต้องมี น้ำในทุ่งนาก็จะต้องมีน้ำ นะคะมีน้ำด้วยแล้วก็พอประมาณนะคะ แล้วก็ใช้ต้นข้าวที่เราตัดปลายเนี่ย เขาเรียกว่ากล้าต้นกล้านะคะที่เราหว่านเนี่ย นำมาตัดปลายแล้วก็นำมาปลูกนะคะสมัยก่อนจะใช้คนปลูกอย่างนี้นะคะชาวนาปลูกข้าวให้เรากินอย่างนี้หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเห็นไหมคะนักเรียน หลังต้องโดนแดดร้อน แดดร้อนจัดหน้าก็ต้องสู้ดินเพราะจะต้องใช้มือปลูกก้มหน้าปลูกใช่ไหมคะเห็นไหมคะปวดหลังมากเลยสงสารชาวนามากเลยนะคะสมัยนี้เขาใช้ ชาวนาเขาใช้เครื่องปลูกค่ะมีเครื่องรถปลูกข้าวก็มีหรือว่าใช้หว่านเป็นต้นกล้าหว่านไปเขาเรียกว่าโยนข้าวนะคะนักเรียนค่ะมีหลายวิธีค่ะ แต่สมัยนี้ก็ยังมีอยู่ใครปลูกแบบนี้ก็มีนะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายใครปลูกข้าวแบบนี้ก็มีอยู่นะคะ บ้านครูก็ยังมีอยู่นะคะลูกปลูกข้าวอย่างนี้จะได้ข้าวเยอะ จะได้ข้าวเยอะมากเห็นไหมคะก่อนที่จะได้เป็นต้นข้าวให้เรากินน่ะชาวนาต้องตากแดดหน้าดำหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเพราะฉะนั้นเด็กนักเรียนควรทานข้าวให้หมดจานนะคะถ้าเป็นข้าวเหนียวนึ่งก็ทานให้หมด นะทานให้หมดที่คุณแม่ตักให้นะคะไปต่อเลยนะคะอันนี้เขาเรียกว่าการดำนา อันนี้ถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วนะคะสมัยนี้จะใช้รถเกี่ยวแบบนี้ที่อย่างที่นักเรียนเห็นเขาเรียกว่ารถเกี่ยวข้าว นะคะบ้านครูก็ใช้รถเกี่ยวข้าว บางทุ่งนาบางที่ก็ใช้คนเกี่ยว เพราะอะไรเพราะเขาอยากได้ฟางนี่ไงคนเกี่ยว เขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเขาอยากได้ฟางที่ชาวนาเกี่ยวเนี่ยเอาไปให้วัวกินให้ควายกิน นะคะ อย่างเงี้ยค่ะแล้วเสร็จแล้วก็ใช้ ที่หนีบไปตีข้าวให้เม็ดข้าวออกจาก ต้นฟางนะคะบ้านเราเรียกว่าเฟืองเนาะ แล้วภาษาไทยกลางเรียกว่าต้นข้าว นะคะแล้วก็ตีให้เมล็ดออกจากข้าวนะคะ หรือถ้าเป็นรถเกี่ยวเหมือนเมกกี้นะคะนักเรียนก็จะต้องเขาก็จะเก็บเมล็ดข้าว เขาจะแยกเมล็ดข้าวไว้ที่หนึ่ง นะคะก็เหลือแต่ต้นฟางไว้เป็นตอไว้ที่ทุ่งนา นะคะไปกันเลยค่ะนี่คือการเก็บเกี่ยวต่อไปเราจะพูดถึงอาหารที่ทำมาจากข้าวประโยชน์ของข้าวนั่นเองนะคะ อย่างเช่นนักเรียนรู้จักใช่ไหมคะข้าวต้มมัดอันนี้แถว อาหารท้องถิ่นบ้านเราข้าวต้มมัดอันนี้เป็นข้าวต้มกะทินะคะข้าวต้มมัดที่ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรก็มีนะคะแถวบ้านเราเขาชอบทำกินคนแก่ชอบนำไปถวายพระที่วัดไปทำบุญตักบาตร นะคะไปถวายเจ้าที่นะคะหรือว่าซื้อมากินก็อร่อยนะคะหรือว่างานบุญประเพณีต่างๆวันสงกรานต์เราก็จะห่อข้าวต้มมัดไปทำบุญที่วัดกันนะคะ ไปกันเลยค่ะเห็นไหมประโยชน์ของข้าว ทำอาหารก็ได้อย่างเช่นข้าวผัด อะไรอีกคะ ข้าวผัดอเมริกัน มีอะไรอีก ข้าวมันไก่ข้าวแตนอันนี้ทำเป็นขนมของว่างข้าวแตนมาน้องข้าวแตน เดี๋ยวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสู่โอท็อปเลยนะคะนักเรียนข้าวแตนนะคะขายไปทั่วประเทศไทยเลยนะคะซึ่งมีประโยชน์ด้วยเห็นไหมคะมีน้ำอ้อยราดสีน้ำตาลนะคะข้าวก็เอาไปตากแดดก่อนต้องทำข้าวเหนียวอย่างเดียวนะคะอันนี้ทำมาจากข้าวเหนียวนะคะข้าวแตน อันนี้ใช้งานบุญปอยหลวงตานก๋วยสลากงานบุญไปทำบุญที่วัดเราก็จะเอามาให้ทำบุญได้เอามาเลี้ยง พระเอาไปเลี้ยงแขกได้นะคะไปต่อค่ะ ต่อไปข้าวทำอะไรได้อีกอะไรเป็นเส้นๆต่างๆนะคะนักเรียนเส้นขนมเส้นขนมจีนบ้านน้องขนมเส้น เห็นไหมประโยชน์ของข้าวมีมากมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนอย่ากินทิ้งกินขว้างนะมีประโยชน์มากเลยเส้นมีเหลืองมีกรอบ อะไรหลายอย่างบัคโคโลนี เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็กเส้นใหญ่โอ้ ข้าวมีประโยชน์มากมายนะคะทำขนมหวานก็ได้นะข้าวเหนียวลำไยก็ดีขนมครก ไปต่อค่ะอันนี้เห็นไหมข้าวเหนียวมูนอย่างเช่นข้าวเหนียวมูนหน้าไก่ ข้าวเหนียวหน้าสังขยาหน้าไก่หน้า กุ้งเห็นไหมคะข้าวมันหน้ากุ้งในบ้านเราเรียกว่าข้าวมันหน้า ข้าวมันสังขยาข้าวมันกุ้งข้าวมันปลาอย่างเงี้ยนะคะ ข้าวเหนียวมูนนั่นเองนะคะเนี่ยมีประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียน ควรกินข้าวให้หมดจานนะคะไปกันต่อเลยนะคะ วันนี้สำหรับหน่วย การเรียนข้าวมหัศจรรย์คุณครูก็มีใบงานประกอบมีเมล็ดข้าวเปลือกให้นักเรียนไปด้วยนะคะ แล้วก็มีการผลิตสื่อ การ์ดวันพ่อนะคะ การ์ดวันพ่อนี้เพราะว่าเนื่องด้วยวันที่5 ธันวาคม ปีนี้ของทุกปีทางโรงเรียนของเราคุณครูให้นักเรียนทำการ์ด วันพ่อเพื่อที่จะกราบพ่อ ในวันพ่อแห่งชาติวันที่5 ธันวาคมนี้นะคะนักเรียนอย่าลืมนะแล้วอย่าลืมถ่ายรูปภาพนิ่งหรือว่าคลิปวิดีโอ ส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ข้าวมหัศจรรย์ จบเพียงแค่นี้เดี๋ยวพบกันใหม่ ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ Thank you บ๊ายบาย.